มาอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะคะ ล่าสุดมีแฟนเจอตัวน้องลิซ่าบินจากนิวยอร์กนะคะ หลังจากที่มาเปิดร้าน Pop Up Store นะคะที่นิวยอร์กซิตี้ค่ะ ก็มากับลุคมาดามสาวลิซ่ากับความปั่นป่วนให้กับฝรั่งนิวยอร์กนะคะ ตีตลาด ยู เอส เอ อย่างเต็มที่ ล่าสุดแฟนก็เจอตัวน้องลิซ่าที่สนามบินค่ะ ก็บินไปที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะ เพื่อร่วมออกงานปารีสแฟชั่นวีคนะคะ ในฐานะ House Ambassador ของแบรนด์ LouisVuitton ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม นะคะ ที่น้องได้ร่วมงานกับแบรนด์ LouisVuitton ค่ะ ครั้งแรกก็ในฐานะแขกรับเชิญพิเศษ ครั้งที่ สอง ก็ในฐานะ House Ambassador นะคะ รอบที่ สาม กับครั้งนี้ค่ะ ก็มารอดู การรับแรงกระแทกของน้องลิซ่าครั้งนี้กับปารีสแฟชั่นวีคนะคะ แฟนๆชาวไทยต่างก็ขึ้นแท็กขึ้นเทรนรอนะคะ ตั้งแต่ สอง วันก่อนแล้วล่ะค่ะ วันนี้ทีมแม่ก็มานัดกันนะคะ ให้เตรียมขึ้นแท็กขึ้นเทรนรอน้องลิซ่าในวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคมลิซ่าจะเข้าร่วมปารีสแฟชั่นวีคของแบรนด์ LouisVuitton นะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ สอง ทุ่ม หรือเวลาไทยเนี่ยค่ะก็คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเวลาตีสองนะคะทีมแม่ก็เตรียมโดฟกาแฟตั้งนาฬิกาปลุกกันยาวๆเลยละค่ะ แล้วก็มาดูเบื้องหลัง behind the scene ของ Alter Ego เนี่ยค่ะ Fuck Up the World ค่ะ ก็ถือว่าน้องลิซ่าได้ทำเต็มที่เป็นอย่างมากนะคะ จะได้เห็นหลายรสชาติหวานแซ่บเปรี้ยวสุดเท่นะคะ แล้วหุ่นเซตนี้แฟนๆก็อวยกันฉ่ำหนักมากเลยบอกว่าปัจจุบันลิซ่ามีหุ่นที่ fit and firm หุ่นเชฟบะขั้นสุดนะคะ น้ำหนักกำลังพอดีเลยนะคะ ช่วงนี้หุ่นลุคนี้แฟนๆนี้โอ้โหกันหนักมาก สูงขายาวเรียงสวยสะโพกแน่น เอวบ่าไหล่นี่คือจัดเต็มมากๆหุ่นเชฟบะขั้นสุดนะคะ กับความน่ารักของน้องลิซ่านะคะไม่ว่าใครที่ได้ทำงานร่วมด้วยค่ะ ต่างก็ออกมาชื่นชม ซึ่งน้องลิซ่าเองนะคะ ก็ได้ทำงานหลากหลายว่าจะเป็นแฟชั่นผลงานเพลงอัลบั้ม การแรปการร่วมผลงานขึ้นปกนิตยสารเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งทุกคนที่ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าก็จะออกมา react ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องเป็นคนที่ติดดินนะคะ เป็นคนที่ friendly ในส่วนของเอ่อเรื่องนี้นะคะ น้องลิซ่าก็ได้รับคำชมหนักมากเลยกับความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนศิลปินดังระดับโลกที่ติดดินสุดๆนะคะ สามารถเข้าง่ายในทุกอาชีพด้วยความที่เป็นนิสัยคนไทย น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติผู้ที่ทำงานด้วยตลอดนะคะ อย่างโจนัสโมราเลสนะคะ ก็บอกว่าเขารู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะที่ได้ทำงานร่วมกับน้องลิซ่า บอกว่าคุณเป็นคนที่น่าทึ่งที่แตกต่างในการร่วมงานด้วย ก็พูดต่อหน้าน้องลิซ่า น้องลิซ่าก็นั่งฟังแล้วก็น้อมรับคำที่พี่เขาชื่นชมค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายนะคะที่แม่ๆก็อย่าลืมเข้าไปช่วยกัน stream นะคะ เพลงให้กับน้องลิซ่ากันด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube และ Spotify นะคะ ก็ช่วยกัน stream กดฟังเยอะๆหลายๆรอบนะคะ